เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เหี้ย โดด
เป็นยังไงล่ะ
โดดมาเลยเหรอวะ เย้
เหี้ยผักเปิดก่อน
โอ้
お前はもう死んでいる。何？
จะได้ฟาร์มไหมเนี่ย
แล้วคือมันทำไม
ตาย แล้ว mage มันก็ไม่ฟาร์มไม่ให้ mage กลับไม่ให้ mage กลับไม่ให้ mage กลับ ไม่ให้กลับไม่ให้กลับไอมาหลอดมามาหลอดมา พอนะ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 
เดี๋ยวกูลากออกกูลากออก
ลากออกลากออก
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยปลาหมึกมาด้วยแบบโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วชิปหายละ
โอ้ยไม่ได้เนี่ย โอ้ย โอ้ยแม่งโคตรแรงเลยสัตว์แม่ง
กูตันช่วยตันไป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 
แม่งผ่าทีละพัน
<laughs> ลม โลมเหรอ โอ้ยแย่ดวงเราสี่แล้วเหรอวะ
มันฮิวอ่ะมันฮิวมันฮิว
<laughs> ดวงเราสี่ตอนไหนวะ
มันฮิว
เฮ้ยปูมันเพิ่งขึ้น
อื้อ
สวย
ก็แปลงร่าง
เปิดอันติฟาร์ม
ก็แปลงร่าง เอ้ยเอ้ยมันเราโดน
<laughs> เปิดอันติฟาร์มเลยทีเดียว จูบไม่ถึง
เดียว
ทีเดียว โอ้โห มันแปลงร่างก่อน ว่าปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
ต้องเข้าแล้วว่ะ
ตูม มี flicker นี่มันช่างดีเหลือเกินมี flicker จะทำอะไรก็เพลินจะตาย
ยังไม่5 นาทีเลย
อยากจะแจ๊ะป้อมมากๆ ทุย เชี่ย ปึ๊บได้แค่นี้ ตามติดติด <laughs> ตามติดติด
มันไม่มีบัฟ มันไม่มีบัฟ เออเอาไปหนึ่งขวิดแล้วปล่อยตายอย่างทรมาน
ตึ้ง ยืนนิ่งนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่ง โอ้โห
เอ้า โอ้โห
ไม่เท่เลย ไม่เท่เลยอ่ะ ระวังนะเว้ย
รับเพลงก่อนโอ้โหไม่ได้
โอ้โห
On my way.
จะไปเล่นไงวะเนี่ย Ultimate
Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed the tower.
Ultimate.
ป๊าบ <laughs> ไบร์ทบอกกูอีกแล้วเหรอ ปูเฮ้ยบับปูไปแล้วบับปูไปแล้วบับปูไปแล้วบับเลสบับเลส
ไปแล้วฟาร์มไม่เป็นสุข บัฟเลส
Your team has destroyed a tower.
ไปยึดที่เลยไปจองที่แล้วไปจองที่ไปจองที่ไปจองที่
มันเห็นน่ะเดี๋ยวเดินลงมาก่อนเนียน
ตูม
ๆเรียบไหลฟาร์มไม่เป็นสุขเลย
ไม่อยู่ <laughs> แม่งรู้ชะตากรรมหรือเปล่าว่ามัน
<chuckles>
ไปอยู่ล่างเฉยเลยวะ
แม่งลงล่าง
Your team has destroyed a tower.
ได้นะได้นะได้นะ
เปิดก่อน
ตูม
อุ๊ยยังไงไบร์ทไบร์ทยังไงไบร์ทแปลงแล้วไบร์ทแปลงแล้ว
เฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนไม่มีจูบไอ้เหี้ยโอเค
<laughs>
โอเค Dominating
お前はもう死んでいる。何？
รอเท่ มันรอเท่อะไรขนาดนี้ครับเนี่ย Dragon had been defeated. อ้าวหายไปเลย <laughs> เราก็นึกว่าจะแข็งกว่านี้ขอบคุณ75ดาวคุณวิภารินีครับ วีร่าใช้ skill 1 2 1ได้หรือเปล่า
เฮ้ย
วีร่าต้อง 1 2 1 3 1ครับหรือไม่ก็ 2 2 3 1 1 An enemy had been defeated. Nice assist.
เลสว่ะปรับเลสขึ้นว่ะ
หมดเวลาแล้วนิก
โอ้
8 นาทีแล้วเราต้องปล่อยให้เขาไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง
<chuckles>
จวบจับจวบจับ
หายไปเลย
ชุดเดียวไปเลย ไม่ต้องปล่อย skill หนึ่งอีกรอบ ถ้ากูพิมพ์ไปแบบนี้จะกวนตีนป่าวะ
เลยโถ <chuckles>
โดนหลอกแล้วน้องชาย
มันแบบหน้าโซยมากๆมันหน้าโซยมากๆมาดิ
ยืนนิ่งๆดิ <laughs> หลอไหวปะวะไอ้เหี้ย ตายเลยเหรอโดนด้วงอะนะ
โดนท่วง
นิ่งๆนิ่ง
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ๆเหี้ย โดด
เป็นยังไงล่ะ
โดดมาเลยเหรอวะ โดดมาเลยเหรอพี่ชายจวบจับ
เป็นไงล่ะ
ตูม ยืนนิ่งแล้วเหรอ โดดใส่มาโดดใส่มา ใจเย็นโอ้
ไม่ได้ตาย ตก
ใจเย็น เนี่ย วีลาเกมนำแม่งโคตรโกงเลย
ทีเดียวอะ
ตบจูบตบจูบ วีร่าสตรีที่เดินไปที่ใดก็มีแต่ความตาย โอ๊ะแต่กูคนเดียวเหรอไม่ใช่ ตูม เฮ้ยเอาจริงเหรอวะ
เอา
นี่คือมึงอยาก test ใช่ไหมว่ามึงอึดขนาดไหนเนี่ย
โอ้ยจะตาย
มึงอยาก test ใช่ไหมอยาก test ความอึด ด้วงก็เล่นกวนตีนกับเรา <laughs> ด้วงก็เล่นกวนตีนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหฮายาลำหมดตี้ จวบจ้าบไอ้เหี้ยกดผิด
อืมแป้
มาเราปล่อยให้เขามีชีวิตเป็นของตัวเองบ้าง เฮ้ยมีการสาด
ไปเลยไปเลย
<laughs> มันอ้อมไกลจังวะ ตูม ไปไหนจ้าพี่ๆทั้งสองคน ไปไหนจ้าไปไหนเลยจ้าเรียบร้อย เฮ้ยเราไม่สามทางเลยอะเพื่อนโห โอเคแหละ
อืมไม่จบสามทาง
เฮ้ยเมกาเลยเหรอวะ โอเค
ไป
Can you handle this?